เอาไว้นี่กลให้มันได้เด้อบาดนี้ กลนี่ตัว เอา ไปย่านมันหยัง ย่างมาหาคนซื่อๆ
สวัสดีจ้า มาพบกับน้องอ้อนไปขุดจีโป่มกับพ่อนะจ้า เอาถือ
มาครับ สวัสดีครับผม มาขุดจีโป่มกับสาวครับ สาวเป็นคนขับรถครับพี่น้อง จ้า ไกลนะครับ ได้เสียมย่างออกก่อนแล้วพี่น้อง คือขนาดได้เพิ่น จักเพิ่นสิจักโต นี่ครับ บรรยากาศยามแลง ทุ่งไร่ทุ่งนาบ้านเฮาครับ ไสล่ะ ย่างหาขวยมันนำได้แม่ เห็นบ่ เบิ่งเด้อพี่น้อง เพิ่นสิพ้อขวยจีโป่มจักขวยเนาะ
ขวยเก่าเดี๋ยวนี้
ขวยเก่ามันก็บ่ได้แล้ว
ออกเห็นแล้วเด้อ
นั่นดิ นี่ครับ เห็นแล้วขวยหนึ่ง ขุดๆ บัดนี้ ขุดเป็นบ่เนาะ หัดลูกสาวมาหา หัดขุดจีโป่มครับ
เอ้า เสียง
พาลูกสาวมาหัดขุดจีโป่ม เห็นอยู่ฮูอยู่บ่ลูก มันฮูเสียแล้วบ่เนาะ
เด้อ
ถ้าเพิ่นขุดกะ โอ้ย บ่เป็นตาได้กินแล้วพี่น้องเอ้ย เสียแล้วบ่
ขุดบ่เป็น
ขุด เอาไม้มา
เอ้า เขาก้นบ่ฮอดดอก เห็น บ่เห็นฮูมันซ้ำ
บ่ก้นซ้ำ สาวก้นจีโป่มก็บ่เป็นครับพี่น้อง
บ่เคยเนาะ
เดี๋ยวพ่อสิสอนซั่นนะ นี่ฮูมันนี่ครับ ก็แนมเบิ่งฮูมันนำ
นั่นเด้ นั่นเด้
ตามไป เห็นแล้วบ่
เห็นแล้ว
แหม ต้องให้พ่อก้นจั่งได้ นี่ เอาก้นแนวนี้ตัว นี่ครับจีโป่ม มา ไปแล้วตัวหนึ่งครับพี่น้อง ถมไว้นำ เป็นคือเก่า มันก็ออกอีกบ่ โอ้ย เสีย
หาฮูบ่เห็นพี่น้อง ไปฮูไหม
เอา ก้นจีโป่มก็บ่ได้ครับ มาเอางัวเข้าคอกบาดนี้ สิล่ะ ไปลูก ไปเอางัวเข้าคอกเฮา ค่ำแล้ว แก้เป็นบ่ละเสือก
เป็นตัวเนาะ
โอ้ย สาวอ่อนเพิ่นกำลังสิเอางัวเข้าคอกครับพี่น้อง แก้เสือก โอ้ ข้าอยู่ยังแก้เสือกเป็นอยู่
ว่าตื่นเบิด
ไปบัดนี้
นี่เดี๋ยวหูยังสิ
จูงเอาอีสีนวลเด้อ เอาไปเลย มันสิไปไสบัดนี้
เอ้ยอย่าเพิ่งไป
ย่างลูๆไปแล้ว ดึงเสือกไว้ มึงนี่ครับ
กินรถ
สิมาจูงงัวก็อยากย้านงัวว่าซั่น
มามามา
พาลูกสาวมาหัด หาอยากหากินเลี้ยงงัวครับ
เดี๋ยวขอไปปลดตัวน่ะ
เอา คือบ่ดึงไป
เอาตัวนั้นนำ
บ่สิไปแก้ตัวพุ่นพร้อมบ่ ย่างไปแก้เด้อ
นี่
ไปไปดึงไปดึงไป ไปอีสีนวลหาเข้าคอก ทำแล้ว หญ้าก็กินอิ่มแล้วล่ามให้เบิดมื้อ ไป แก้ได้แล้วบ่ลูก เอาเอาเอา จะไปย้านมันหยัง มันอยากย่างมาหาคนซื่อๆ
เอามันคลองอ่ะ
ตื่นหันงัวพี่น้อง ไปยายจูงไปเด้อ เดี๋ยวพ่อสิไล่ไปนำหลัง แนวไปหากันละงัวก็ได้ ไปไปค่ำแล้วเมื่อ เอาคอกพุ่น ไป
โอ้ ของหมดแล้ว
สาวหน่อยยันงัว อันจูงเอาแต่อีดำนี่ที่ไปก่อน ปล่อยเสือกอีซีนวลไปโลด บ่อีซีนวลมันดึงยาก ดึงไอ้อีนั่นไปเนี่ย เดี๋ยวพ่อสิไล่ดากอีซีนวลไป ไปไปไปคอกคอก งัวกับพยศเถอะเด้นี่ ไปย่าง ย่านงัวหลายพี่น้อง ดึงเอาซิสุดเสือกเลย ยืนอยู่ไกลๆพุ่น พุ่นพี่น้องย่างเลยๆเมื่อคอกแล้ว ปล่อยให้มันกินน้ำซะก่อน ให้มันกินน้ำครับ กินน้ำ
ดึงยาก
ค่ะ ขึ้นนั่งรถจุ้ยแถวบ้านนี่ <laughs> สิเมือแล้วบ่
หัวตัว คำ
น้องอ้อนบอกว่าอยากเมือแล้วครับ ค่ำแล้วซั่นเอางัวเข้าคอกแล้ว ก็เลยสิเมือ อันนี้รถเพิ่นมาแก่ข้าวครับ เพิ่นเกี่ยวข้าว อยู่นาข้างๆ เพิ่นก็เกี่ยวข้าวครับ ใส่รถเกี่ยว แก่ กำลังเทข้าวอยู่ กำลังว่าสิออกเมือครับ คารถเกี่ยวข้าวตันทาง เดี๋ยวถ้ารถยับออกก่อนครับ จึงสิได้เมือ มานำกันครับ แต่ว่าเมือคนละคันบัดนี้ น้องอ้อนขี่รถลุงเมือครับ ตอนนี้เราก็กลับเมือบ้านแล้วครับ กลับแล้ว จิโป่มก็ได้อยู่ครับ พอได้คั่ว แต่ได้บ่หลาย บ่หลายครับผม น้องอ้อนก็ขี่รถออกหน้าเมือก่อนแล้วครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงส่ำนี้แหละครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับผม สวัสดีครับ